กาสวัสดีสมาชิก FC ทุกท่าน แฟนหวยลาวพี่น้อง คลิปนี้เอามาเบิ่งแนวทางหวยลาว3ตัวพี่น้อง ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม เป็นชุด3ตัว ส่วนชุด2ตัว แอดลงไปแล้วก็ไป ไล่เบิ่งคลิปก็ได้พี่น้องถ้าผู้ใดบ่ทันเห็น ก็ไปเบิ่ง ส่วนคลิปนี้แอดมาลงแนวทาง หวยลาว3ตัวพี่น้องเราก็มาเบิ่งกันเลย หวยลาวชุด3ตัวจะได้2 6 8พี่น้อง2 6 8 2 8 8 2 6 6แล้วก็3 6 8อันนี้ก็คือแนวทางหวยลาว3ตัวพี่น้อง ชุดประจำวันที่ 4 กรกฎาคมพี่น้องก็เป็นแนวทาง ถ้าสมาชิก FC ชอบก็ตามได้พี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่านก็เบิ่ง เป็นแนวทางก็โชคโชคมันๆทุกคนครับ